หนังสือชีวประวัติของท่านพ่อลีธรรมทโรได้เล่าต่อไปอีกว่า ท่านพ่อลีพักอยู่ที่พม่าประมาณเดือนเศษต่อจากนั้นจึงเดินทางไปยังประเทศอินเดีย พักที่สมาคมมหาโพธิ์ ตั้งอยู่ที่เมืองกันกัตตา ซึ่งก่อตั้งโดยท่านอนาคาริยะธรรมปาละ ชาวศรีลังกาเป็นสำนักงานใหญ่ มีสาขาอยู่ในประเทศอินเดียหลายแห่งด้วยกันท่านพ่อลีได้เข้าเป็นสมาชิกตลอดชีพของสมาคมนี้ ขณะนั้นอากาศในกันกัตตาร้อนมากท่านพ่อลีถึงกับอาพาธเพราะแพ้อากาศร้อน คุณถนัดนาวานุเคราะห์ทูตพาณิชย์ไทยในกรุงกันกัตตาได้พาคุณหมอสุนิตเจิมสิริวัฒน์นายแพทย์จากเมืองไทยที่มาศึกษาต่อด้านโรคเมืองร้อนที่อินเดียมาถวายยาไม่กี่วันท่านพ่อก็หายเป็นปกติ ครั้นได้เวลาเข้าพรรษามีพระชาวลังการูปหนึ่งซึ่งเป็นที่รู้จักมักคุ้นกับท่านพ่อตั้งแต่สมัยท่านเดินทางมายังอินเดียครั้งแรกท่านชื่อว่าพระสังฆรัตนะ ขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการสมาคมมหาโพธิ์สาขาสารนาถได้ชวนท่านไปอยู่จำพรรษาที่สารนาถเมืองพาราณสี ท่านพ่อตอบตกลง จึงพากันออกเดินทางจากกันกตาสู่พาราณสีโดยทางรถไฟ ที่สถานีรถไฟเฮารา ในระหว่างก่อนออกเดินทางเหล่าคนขอทานที่สถานีพากันมากลุ่มรุมขอเศษเงิน ฉุดท่านพ่อจนจีวรปลิว เมื่อถึงเมืองพาราณสีต้องขึ้นรถม้าไปอีกถึง7 ไมล์จึงถึงตำบลสารนาถได้จำพรรษาที่เมืองพาราณสี สถานที่ท่านพ่อลีจำพรรษาเป็นตึก2 ชั้นเรียกกันว่าธรรมศาลา ตัวอาคารหลังใหญ่มีบริเวณกว้างขวางชั้นบนมีห้องถึง20 ห้องส่วนใหญ่จะใช้เป็นที่พักของพระภิกษุชาวลังกาที่มาทำการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในอินเดีย เป็นสาขาของสมาคมมหาโพธิ์ที่ใหญ่โตแห่งหนึ่งในประเทศอินเดีย บริเวณเดียวกันจะมีสำนักงานของสมาคม ถาวรวัตถุนอกนั้นก็มีมูลคันธกุฎีวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ตรงข้ามกับตึกธรรมศาลา วิหารแห่งนี้ใช้เป็นที่ทำวัดสวดมนต์ตอนเย็นร่วมกับพระลังกาที่จำพรรษารวม8 รูปด้วยกัน ในวิหารนี้มีพระประธานเป็นพระพุทธรูปปางแสดงธรรมจักรกับปวัตตนสูตรซึ่งถอดแบบมาจากพิพิธภัณฑ์สารนาถอย่างชัดเจน ผนังมีภาพเขียนถึงเรื่องพุทธประวัติโดยจิตรกรชาวญี่ปุ่นสวยงามมากพิพิธภัณฑ์สารนาถที่กล่าวนี้อยู่ห่างจากธรรมศาลาประมาณ200 เมตร เป็นพิพิธภัณฑ์ที่รวบรวมหลักฐาน เกี่ยวกับการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนาของพระเจ้าอโศกมหาราชเป็นส่วนใหญ่ บริเวณรอบนอกของมหาโพธิ์สมาคมสาขาสารนาถมีอาณาบริเวณกว้างขวางมีวัดเซนวัดจีนวัดทิเบต และวัดญี่ปุ่นเรียงรายอยู่โดยรอบท่านพ่อพาเดินไปสำรวจโบราณวัตถุภายนอกอาณาบริเวณของสมาคมเป็นต้นว่าสระน้ำซากปรักหักพังของกุฏิวิหารซึ่งคงเหลือเป็นเพียงรูปร่างที่พอจะสังเกตได้เท่านั้น ด้านทิศเหนือของมูลคันธกุฎีวิหารนั้นจะเต็มไปด้วยอิฐปูนบริเวณใกล้ๆกันจะมีสถูปยอดหักอยู่หนึ่งองค์เรียกกันว่าธรรมเมฆสถูปณธรรมเมฆสถูปนี้เอง ในคืนเดือนหงายท่านพ่อ มักจะมานั่งสมาธิหน้าวิหารเสมอ วันหนึ่ง ขณะที่ท่านเพ่งจิตไปยังสถูปนั้นน้อมจิตคำนึงถึงพระเจ้าอโศกมหาราชว่า ทรงมีพระบุญคุณต่อพระพุทธศาสนามากมายเพียงไร เมื่อเพ่งไปนานๆเกิดแสงวูบวาบแผ่กระจายไปตามต้นไม้และพระสถูปได้เห็นพระเจดีย์และพระสถูปที่พระเจ้าอโศกมหาราชทรงสร้างไว้ 84,000 องค์ทรุดโทรมหักพังทลายสูญสลาย และเห็นพระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาแสดงปรากฏสีสันต่างๆเป็นที่น่าอัศจรรย์ เมื่อออกจากสมาธิพิจารณาโดยละเอียดท่านพ่อ รำพึงในใจว่าพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ายังมีอยู่จริง ท่านจึงคิดจะสร้างพระเจดีย์เพื่อทดแทนเอาไว้สักแห่งหนึ่งในประเทศไทย และต่อมาท่านก็ได้สร้างพระธุตังคเจดีย์ไว้ที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ ในระหว่างที่ท่านพ่อลีธรรมทโรจำพรรษาที่ประเทศอินเดียนั้น ท่านได้รับจดหมายติดต่อจากสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติดโส ประสงค์ใจท่านกลับวัดบรมนิวาสด่วน โดยปรารภว่าอายุมากต้องการให้ท่านพ่อช่วยแนะนำจิตภาวนาให้ และจดหมายด่วนอีกฉบับก็คือจดหมายของพระวิสุทธิ์ชาวไทยที่มาบวชในพม่า ต้องการให้ท่านกลับพม่าด่วน เพราะทางเจ้าแม่สุทันตะจันทเทวีได้รับเงินเดือนจากรัฐบาลพม่าซึ่งเกิดจากการช่วยเหลือของท่านพ่อแล้วบุตรธิดาของเจ้าแม่ได้ชักชวนญาติมิตรสหายสร้างวัดถวายที่เมืองย่างกุ้ง ขอให้ท่านพ่อรีบมาจัดการด่วน ส่วนจดหมายธรรมดามาจากวัดป่าคลองกุ้งญาติโยมทางจังหวัดจันทบุรีเร่งเร้าให้ท่านกลับวัดโดยด่วน เมื่อออกพรรษาแล้วก็รับจดหมายด่วนจากพม่าอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการสร้างวัดไทยในประเทศพม่า ท่านพ่อตัดสินใจเดินทางไปพม่าอีกครั้งแต่ก่อนกลับ ท่านจะต้องไปกันกัตตาก่อน ระหว่างทางได้แวะนมัสการปูชนียสถานมาโดยลำดับมีโพธิตรัสรู้ที่พุทธคยา และสถานที่สำคัญอีกหลายแห่งเช่นแม่น้ำเนรัญชราบ้านนางสุชาดาอโนมานทีมุจรินอาชาปาลนิโคต ภาพที่ยังจำติดตาตรึงใจศิษย์ผู้ติดตามอยู่จนบัดนี้ก็คือ ขณะที่เดินทางไปถึงบ้านนางสุชาดา สุชาดากุดี แขกชาวอินเดียที่เฝ้าสถานที่อยู่ต้องการจะเจิมหน้าทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาท่านพ่อจึงยินยอมตกลงให้แขกใช้แป้งเจิมหน้าพร้อมกับยิ้มและหัวเราะหึๆและอุทานว่าไอ้พวกผีกระสือ พร้อมกับให้สิทธิ์จ่ายเศษเงินตามระเบียบ เมื่อคณะกรรมการสร้างวัดไทยในประเทศพม่าทราบวันเวลาการมาประเทศพม่าของท่านพ่อลี ต่างพากันมารับที่สนามบินย่างกุ้ง แล้วนิมนต์ท่านไปสู่วังของเจ้าหญิงพม่าในวันนั้น เพื่อเข้าสู่ที่ประชุม โดยมีคณะกรรมการประกอบด้วยบุคคลที่เป็นเชื้อพระวงศ์ข้าราชการพ่อค้าข้าบดีประมาณ30คนเศษ ร่วมประชุมปรึกษาหารือเพื่อจะจัดซื้อที่ดินสร้างวัดในจำนวนเนื้อที่ประมาณ9 เอเคอร์มูลค่าราว 30,000 รูปีเมื่อท่านได้รับทราบโครงการย่อๆแล้วก็กลับไปพักอยู่ที่พระเจดีย์ชเวดากองตามเคย ทางคณะทูตไทยประจำประเทศพม่าได้ให้ความช่วยเหลือเต็มที่รวมทั้งคนไทยซึ่งอยู่ในเมืองย่างกุ้งหลายสิบคนยินดีช่วยเหลือและดีใจที่จะมีวัดไทยในเมืองย่างกุ้ง เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช 2493 ท่านได้เดินทางกลับประเทศไทยเพื่อมาติดต่อกับคณะรัฐบาลและคณะสงฆ์ให้ทราบเรื่อง โดยพักอยู่กับสมเด็จพระมหาวีระวงศ์อ้วนติโส ที่วัดบรมนิวาสเมื่อทราบว่าจะมีการสร้างวัดไทยในเมืองย่างกุ้ง พระเถระชั้นผู้ใหญ่ที่ทรงสมณศักดิ์บางรูปก็ได้แสดงตนเป็นเจ้าจี้เจ้าการว่าจะทำเรื่องนี้เสียเองโดยแสดงความหมายในทำนองว่างานนี้ท่านพ่อลีทำไม่สำเร็จหรอกต้องเป็นท่านเองเท่านั้นที่จะกระทำได้ เมื่อท่านพ่อลีทราบเรื่องดังกล่าวเช่นนั้นจึงปล่อยมือในเรื่องนี้ไม่ขอเกี่ยวข้องอีกและองค์ท่านก็ได้มีจดหมายถึงเอกอัครราชทูตไทยในประเทศพม่าขอถอนเรื่องนี้ในที่สุดเรื่องนี้ก็เงียบหายไป จนทุกวันนี้ ก็ไม่มีใครสร้างวัดขึ้นที่นั่นอีกเลย